อะไร มีอะไร
ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเองเรนแฮกแคสเตอร์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะไปกินร้านชาบู 81 นะครับ คือไอ้ไม่ต้องสนใจนะ อันนี้เป็นมุกนะฮะ คือผมต้องปิดเสียงไว้เพราะเสียงรบกวนค่อนข้างมากนะฮะ ซึ่งที่ไปกินก็เพราะว่าจบป.6 แล้วนั่นเองนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่เศร้านิดนึงนะ เพราะว่ามีเพื่อนหลายคนเนี่ยออกไปนะฮะ แต่คลิปนี้เป็นการเลี้ยงฉลองส่งเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ
เราถึงร้านชาบูแล้วครับ
ร้านชาบูไม่มีแต่เด็ก
โปรโมทครับชื่อช่องอะไรครับ
ช่องไม่มีครับ
ช่องไม่มี
ไม่มีชื่อช่องครับเกาะดัง
เกาะดังเหรอ
เกาะดังครับเกาะดัง
ไม่ดีเลยนะ ไปกลับกล้องมันนะ
ตั้งปุ่มเอา
เดี๋ยว
ดึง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 
เพิ่มแสงดิ เอาเรียกไปนู่นแล้ว
โอ้โหไอ้โบ
มาดัน
ไอ้เชี่ยน้ำลืมซื้อ
รีวิวน้ำไง
เนี่ย
อ้วนมาแล้วครับตอนนั้นไม่ได้จองไว้งู
ไม่น้ำไงน้ำ
ไม่เดี๋ยวไม่รู้จะจ่ายตอนไหน เดี๋ยวขอไปเช็คอะไรสักอย่างก่อนนะครับแล้วมุดของกินมาเราจะมาเช็คให้อีกทีนึงยูน
ชวน
อีฟฝากช่องเบาฝากช่องเบาโอเคครับ
เฮ้ยอีฟดันแรงกว่า
ไอ้ทำไมร้านมันมืดร้านมืดเล่นแต่เกมนะฮะใส่แอนได้6คะแนนโหดมาก
เจริญพรมากเลย
ไอ้วันเวลิกูด
ไอ้ว่าชื่อมือซ้ายใช่ไหมไปแล้ว
ไอ้อ้วนหัวบัง
ตัวใหม่ดิ
รอของกินต่อไป แล้วครับ
ก่อดังครับก่อดังก่อดัง
เอาย้ายฝั่งเฉยอันนี้ก็อยู่กับกระต่ายแคสเตอร์นะครับ
แดกตอนไม่คุณอ่ะ
อ๋อเขารู้ไม่ได้เอาไมค์มาลืม
ก็วันนี้มาเลี้ยงเพื่อนสุดหล่อนะครับ
อร่อยดีครับกินโค้กอร่อยมาก
กะหรี่ปั๊บนะครับกะหรี่ปั๊บ
ไอ้อ้วนดูไอ้อ้วนเล่นดูไอ้อ้วนเล่น
ไอ้เหี้ยวันตึงไอ้เหี้ยวันตึง
เดี๋ยวอุ่นดีนี่ เดี๋ยว ถ่ายไปแล้วครับ ถ่ายไปแล้วโว้ย ไอ้ดิวกูถ่ายอยู่นะ
คุย
ต้มแซ่บไดโนเสาร์
ต้มแซ่บไดโนเสาร์มีอันนี้ เนซิกรีโซกินไหมครับกระเจียวกินไหมครับกินกระเจียวไหมครับ
สุกยังวันนี้
ตา
รอเซตสองมา น้องอ้วนสุดหล่อครับน้องอ้วนสุดหล่อน้องอ้วนสุดหล่อครับ
น้องมาเอาตัวรอดได้
ไอ้เดี๋ยว หอยหลอดนะดูหอยหลอดหอยหลอด หอยหลอดหอยหลอด อันนี้ก็
มึงนั่งต่อยไว้อย่างนั้นแหละ
อีคิวซัง เออแต่งมาแล้วว่ะเดี๋ยวรอบนี้แต่งถ่ายเข้ามาแล้ว ก็กำลังต้มชีสนะครับผม
อะไรวะเนี่ย
แบกแม่
ปลาหมึกปะ กูขอไม่เอา ฟังนี้ทุกคนอ้วนเขารัก ใหญ่
ไม่แต่กูจะต้มชีส ใหญ่เด่นมากครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ยครับว่าได้ลูกเขย
อะไร อันนี้คนไอมี่นะครับ
ใช่เหรอไอ้ยิปมายิปมา
คุณองุ่นครับคุณองุ่น คุณได้รับองุ่นอยู่ไหนครับ
องุ่น
ขอสัมภาษณ์ด้วยครับ
ไปนะครู
เวลาพูดก็จะสะบัดหน้านะฮะ เวลาพูดก็จะสะบัดหน้า
กาฟิวอะ
กลับไปแล้วไม่รู้
ไอ้กาฟิวอะ
กลับไปแล้ว ทำไมต้องการอะไร
จะไปจีบ
ก็ทำไมแม่กาฟิวบอกว่าจะให้กลับกี่โมงคะ
โดนลักพาตัว
แล้ว1 นาทีที่แล้วด้วยนะมึง
โดนลักพาตัว ไอติวหมึกได้แล้วนะเพื่อน
เอามานี่เพื่อนเอาใส่นี่ใส่นี่
อุ้ยยังไม่ตาย
ไอดิวไปล้างเอาไปล้างในนั้นเอาไปล้างในนั้นไอ้โง่
พี่ดิวสุดหล่อครับ
เอามือลอยได้
ใหญ่
กูจะถ่ายสู้เหรอ คนดังกว่า
ชีเริ่มแห้งแล้วแพ้เปล่า
ไปดีกว่า อร่อยอร่อย
หอยกู
หอยเยี่ยวได้
อ้าว
ไอ้ดูกี่โชว์ดิกี่โชว์ เอาดีๆเดี๋ยวช่องกูติดเหลือง ป้าไม่เห็นเลยครับ เฮ้ยไม่เห็นเลยเหรอ ไอ้ไม้เข้ากล้องแล้วล่ะ
น้องหมอย
น้องว่าเขาอยากดังครับ
กูเริ่มจุกแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะ
ยายจีหอย
พอแล้วนะ
ยายจีหอย
ยังกูยังไม่อิ่มกูเริ่ม
ยายจีหอยดิ
เฮ้ย
ก่อน
เฮ้ย
ใช่ว่าไม่เละ ครับก็
เติมเข้าไอ้นี่
แกตายหายไปแล้ว กระต่ายหายไปแล้วนะตอนเหลือแต่ปลาดิวจาก1,000 กว่าบาทเหลือแค่20นะฮะ
50
ป่าเดียวเลยจัด
50 อย่าเพิ่ง50 60 70
ลาก่อน
80 90
ภูไปแล้วเหรอ
90
ดิวภูไปแล้วเหรอ
100มึงนับดีครบปะ
ฮะ
เติม100อ่ะ
กลับไปแล้วเหรอ
ไอ้ใหญ่ เดี๋ยว
มีคนบ้าเต็มเลย
ไปแล้วเหรอ
กลับแล้ว
กลับแล้วไปแล้ว อยู่ครับจี
เราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะเพื่อนไอ้ต้นกาอย่าโยนดิเฮ้ย
เจ๊ครับ
เนื้อ
เจ๊พี่
คนขี้โมโห
อันนี้ช่องอะไรครับ
อันนี้ช่องเคียวซีดีดีนะครับ
อย่าโยน
โอเคครับเลดแฮชแคสเตอร์นะครับเดี๋ยวขึ้นด้วยอย่าแปะไว้ด้วยนะแปะไว้ด้านบน
อันนี้ช่องอะไรครับ ครับแล้วแปะนะครับ
แปะไหนชี้ดิเดี๋ยวจะได้แปะให้
กดติดตามด้วยนะครับช่องต้นดาวทูบช่องต้นดาวทูบ
แปะตรงนี้นะครับ
โอเคต้นกล้าโชคได้เลยครับ
ตรงนี้นะครับแปะไว้ตรงนี้นะครับ
โอเค มาเม้นในช่องได้เดี๋ยวเราส่งไปให้นำชัยส่งไปให้เองมาเม้นในช่องเดี๋ยวเราจะได้
กู
กี่คนนะคนกดติดตาม
ฮะ
คนกดติดตามเท่าไหร่
15
เรา159
รอ
ฝั่งหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ไม่เลื่อน
ดึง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 
ไม่เข้าตรงมาเลย
ดึงดึง ปวดเข้าเอ้ยอย่าช่วยมันมา บาย เอออาทิตย์ศาสตร์ซอง
พี่เสด็จ
อาทิตย์ศาสตร์ซอง ไปแล้วเต้ พ่อเต้ครับเดี๋ยวครับ โนสาว สาววายโนสาววาย
น้องนั่งหน้า
บ๊ายบาย
ไปละ ก็ลาไปก่อนนะครับ